ใครหาอยู่ใครต้องการและโฉมนี้บอกเลยว่าโคตรอมตะแล้วก็เป็น สามจุดศูนย์ ตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี โอ้โห หายากมากเดิมสนิทสวยกริบเม็ดกลมคมสวย ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันฮะต้อนรับในช่วงสงกรานต์เดย์ที่กำลังจะมาถึงในเดือนนี้นะครับใครหาอยู่ใครต้องการและโฉมนี้บอกเลยว่าโคตรอมตะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวันนี้ได้ The Onyx มาหนึ่งคันฮะเป็นคือตัวรถปียี่สิบนะครับแล้วก็เป็น สามจุดศูนย์ ตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี โอ้โห หายากมากนะครับคือมันหายากในส่วนของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแต่คราวนี้เนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งจุดประสงค์ฮะรถโคตรสวยนะครับอาจจะเป็น The Onyx ขับสี่คันหนึ่งที่สวยที่สุดในประเทศสำหรับมือสองตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีขาวมุกนะฮะส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบรมดำเห็นไหมครับกระจังหน้ามันจะเป็นแบบรมดำแล้วก็ถ้าเกิดอย่างไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์พร้อมด้วย Daylight แบบ แอล อี ดี นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตัดหมอกอันนี้น่าเสียดายเพราะว่ามันยังเป็นหลอดสีเหลืองธรรมดาอยู่นะครับคือถ้าเกิดอย่างตัว MU-X นะครับที่มันเปลี่ยนจาก All New Super Daylight มาเป็น The Onyx เนี่ยมันจะคนละตัวกันนะครับไม่ได้มีความคล้ายคลึงไม่ได้มีความเหมือนกันอะไรเลยแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดในการดูว่า The Onyx หรือไม่ใช่ The Onyx ยังไงเดี๋ยวตรงนี้อันจะพาไปรับชมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น สามจุดศูนย์ ในรหัส สี่ เจ เจ หนึ่ง ดีเซลนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ วี จี เอส Turbo อยู่แล้วนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมโครงสร้างเนี่ยสวยกิ๊บเลยเนี่ยเห็นไหมฮะนงน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวอันนี้ยังยังเป็นของเดิมอยู่เลยนะตัวนี้ก็คือจะเป็นเม็ดอ่าแต้มสี คิว ซี จากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับพวกหัวน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะรอยตะเข็บด้านโค้งด้านข้างทุกอย่างเดิมหมดแล้วก็ตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงอันนี้ก็ยังมีแผงหลังเครื่องยนต์ตรงนี้ก็ยังสภาพสวยเลยนะครับไมล์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้น้อยอย่างใจเรานึกตัวนี้ไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับก็อย่างนั้นได้มีการกล่าวไปว่ามันอาจจะไม่ได้น้อยอย่างใจเรานึกหรือใจเราคาดเอาไว้แต่ถ้าเกิดเราดูกันในเรื่องตัวสภาพเนี่ยรอบคันในตำแหน่งตัวด้านหน้าเนี่ยสวยมากนะรถมันสวยมากแล้วตรงนี้เนี่ยอันรับประกันโครงสร้าง รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดอย่างถามว่ามีอะไรต้องทำเพิ่มน้ำยาแอร์ อันนี้เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแล้วก็ล้างแอร์ให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว body ด้านหน้า ส่วนการรับประกันหลังการขายและการรับประกันโครงสร้าง อันนี้ยังเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตัวด้านหน้าของ MU-X ตัว สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยอันพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง รถเนี่ยเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดตัวรถรอบคัน เก็บความสวยงามขัดสีเคลือบผิวตัวรถไว้ให้หมดแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างตรงนี้เราจะดูกันว่า The Onyx หรือไม่นั่นคืออันนี้เลยในลำดับแรก ถ้าเกิด The Onyx เนี่ยคือมันจะมีคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านแบบนี้นะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนั่นคือจะเป็นตัว pattern สีขาวมุก แล้วถ้าเกิดอย่างตัวล้อเนี่ยจะเป็นอลลอยสี two-tone ปัดเงาแบบนี้ นี่คือ The Onyx นี่คือการดูว่า The Onyx หรือไม่ใช่ The Onyx นี่คือการดูแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเป็นตัวแม็กอลลอยสีบรอนซ์แบบธรรมดา ตัวนี้ก็คือจะเป็น MU-X แบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น MU-X The Onyx จะเป็นในลักษณะที่เราดูอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง ฟิล์มจะมีการติดมาแล้วเป็นตัวเบอร์สะท้อนด้วย เหมือนฟิล์มประหลอดนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์ทั้งตัวประตูสีบานมีการติดมาแล้วเรียบร้อย rack หลังคา อันนี้ก็มีติดตั้งมาให้ สามารถใส่ตัวอุปกรณ์เพิ่มตรงเพิ่มเติมได้เลยสำหรับสายแคมปิ้งหรือแนวแบบ adventure นะครับ บันไดข้างอะไรพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมด แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ กับเบ้ารองมือทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียม คราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งภายในกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างเราดูในตำแหน่งของซอกด้านในเนี่ย อันอยากให้สังเกตนะ ไม่ว่าจะเป็นเสา B หรือว่าตัวเสา A แล้วก็พวกรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์คนี่นะ เดิมสนิทสวยกริบเม็ดกลมคมสวย แล้วก็เว้นระยะช่องไฟสวยงามนะครับสำหรับอย่างแบบเนี้ยคือมันไม่มีการชนมาอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีเราซื้อรถในราคาแบบเกินห้าแสนขึ้นน่ะ เราก็ต้องอยากได้ของที่ดีที่สุดถูกต้องใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างตรงเนี้ยคือมั่นใจได้เลยว่า เราต้องการแบบเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวเนี้ยคันเดียวจบ อันแนะนำเลยว่าจบและตัวนี้แม่งอมตะนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนที่สองบ้างนะคุณผู้ชมนะ พี่บีครับ ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ย การพับเก็บเบาะเนี่ยจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการใส่พรมรอบคันมาให้เป็นแบบตีนตุ๊กแก อย่างนี้เนี่ยนะ สามารถแกะออกนะครับ แล้วก็สามารถแปะเป็นแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้ได้เลย อย่างในกรณีที่อาจจะนั่งเนี่ยก็คือต้องดึงสลักล็อกด้านบนแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดันไปสุด ถ้าเกิดอย่างเอนหลังเนี่ย ก็คือจะอยู่ได้ในลักษณะท่าทางแบบนี้นะ ก็คือจะสุดของตัว ริมประตูเสาท้ายพอดีนะฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นในตำแหน่งเสาบีเนี่ยคือตัวมือจับเนี่ยจะยังไม่ได้มีมาให้นะคุณผู้ชมนะก็จะเป็นในตำแหน่งของมือโหนด้านบนแล้วก็จะเป็นตัวตะขอไว้เก็บของนะฮะส่วนการปรับระดับความแรงแอร์เนี่ยสามารถปรับด้านบนศีรษะตรงตอนที่สองได้เลยแต่ถ้าเกิดอย่างดีออนิกเนี่ย หรือ MU-X ตัวเก่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันจะยังมีไอ้นี่ติดตั้งมาให้อยู่นะก็คือจะเป็นตัวจอกลางแบบนี้ เป็นจอกลางแบบนี้เลยตัวนี้น่าจะเป็นขนาดประมาณสิบนิ้วไม่ถึงสิบเอ็ด นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้งานหรือว่าต้องการที่จะเล่นเป็นพวกแบบการ์ตูนให้เด็กๆให้ลูกๆดูหรืออาจจะเป็นซีรีส์ให้แม่ๆเมียๆดูตรงนี้ก็สามารถ sync กับตัวจอ touch screen ด้านหน้าอีกทีหนึ่งได้นะครับส่วนถ้าเกิดอย่างตัวท็อปแบบเนี้ย ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆนะ มันจะมีเป็นตัวไฟ ambient light อยู่ตรงแถบด้านข้างแผงประตูตรงนี้ สีส้ม กลางวันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นหรอกครับแต่ก็เกิดกลางคืนเนี่ยอันนี้คือแบบชัดเจนมากนะฮะตรงนี้คือจะเป็นในตำแหน่งตอนที่สองนะครับตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับเอนขึ้นปรับเอนนอนแบบนี้ได้เลยถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจก็ลองพาคนในครอบครัวมาลองนั่งดูตรงนี้กันก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างโฉมเนี่ยก็คือมันจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคราวนี้เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้าง ตัวไฟท้ายกับไฟหน้าเนี่ยก็จะมีการใส่กรอบโครเมียมเพิ่มเติมแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเบรกจะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนในเรื่องของสัญลักษณ์ตัวรุ่นย่อยเนี่ยอันนี้คือมันจะไม่ได้มีหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างโลโก้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี จะมาอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ตรงบานกระจกบานหลังแบบนี้เลยอันนี้คือโลโก้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามมีไฟเบรกตรงที่สามมาให้นะครับฟงฟิล์มอะไรพวกนี้ก็ติดอย่างที่ได้มีการกล่าวไปในช่วงข้างต้นแล้วเมื่อสักครู่นี้คราวนี้เดี๋ยวดูในตำแหน่งตอนหลังกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างในกรณีเราไม่ได้มีผู้โดยสารนั่งในตำแหน่งตอนสุดท้ายนะก็สามารถพับเก็บตัวเบาะแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าอย่างถ้าเกิดเราดูเนี่ยคือมันจะเป็นตัวพรมกระดุมเนี่ยหรือว่าพรมลายแบบข้าวหลามตัดเนี่ยคือใส่มาให้ทั้งหมดทั้งคันเลยแล้วก็ที่พักแขนด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีช่องวางแก้วน้ำส่วนถ้าเกิดในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นมาคือจะเป็น power outlet หนึ่งช่องแบบนี้ เนี่ยนะฮะ อันนี้ออปชันเนี่ยถือว่าอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่ในเรื่องตัวความน่าใช้เนี่ยตรงนี้ถือว่าน่าใช้มากโดยส่วนตัวถ้าเกิดยังถามมันว่าน่าซื้อไหมน่าซื้อนะแต่มันจะมีองค์ประกอบอยู่ประมาณสักสามอย่างด้วยกันหนึ่งนั่นคือสภาพสองนั่นคือเกรดรุ่นย่อยสามนั่นคือราคาเดี๋ยวตัวนี้อันจัดในราคาพิเศษให้เลยเพราะมันเป็นรถเข้าใหม่เราอยากจะปล่อยก่อนในช่วงสงกรานต์นี้แล้วก็อยากจะจำหน่ายให้ได้ไวที่สุดเพราะรถมันหายากแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาจองซ้อนกันด้วยเดี๋ยวต่อไปอันพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ สำหรับภายในนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ แล้วก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมในลักษณะเหมือนกับเป็นการเย็บด้วยหนังนะ ในตำแหน่งเก๊ะด้านบนช่องหน้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งช่อง ส่วนเก๊ะด้านล่างอันนี้ก็เก็บของปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรมาก คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวจอกันบ้าง จอทัชสกรีนเนี่ยถ้าเกิดเราขึ้นเป็นตัวช่องหน้า เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นในลักษณะการแจ้งเตือนแบบนี้เลย นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถต่อตัวโทรศัพท์ได้ไหมต่อได้นะ เห็นไหม ต่อได้นะนะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวหน้าจอ home เนี่ย ก็จะให้มาเป็นตัวแอปพลิเคชันประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างตัวท็อปนี่ก็คือจะมีตัว Navigator แบบนี้มาให้อยู่แล้ว อันนี้เนี่ยพวกอย่างสถานที่สำคัญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันสามารถมีการอัปเดตเพิ่มเติมลงใน Navigator ตัวนี้ได้นะ เพราะว่านี่คือ iGenie ที่มีการพัฒนาแล้วก็ในเรื่องของตัวการทัชสกรีนเนี่ยสำหรับตัว MU-X เนี่ยหรือว่า ISUZU ตัวใหม่ที่เป็นจอแบบนี้นะ เช่นพวก Stealth หรืออย่าง X Series อันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบไวมากนะครับ คราวนี้แดนให้ดูอีกตัวหนึ่งกล้องมองหลัง นี่นะ ตรงนี้เนี่ยกล้องมองหลังก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้ แต่มันจะไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัยนะเพื่อนๆพี่ๆนะ มันจะเป็นเส้น guideline ที่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวแอร์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบออโต้ แบบนี้เลยนะ อ่าเมื่อกี้มันเป็นเสียงแจ้งเตือนนะลืมปิดเสียงต้องขอโทษด้วย นี่นะมันก็จะเป็นเสียงแจ้งเตือนมาให้เราแบบนี้ในกรณีเราเข้าตัว Navigator ส่วนตัวแอร์เป็นออโต้นะฮะ แล้วก็ช่องใส่ ซี ดี อยู่ในตำแหน่งด้านใต้จอทัชสกรีนตรงนี้นะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบออโต้แล้วก็มีโหมด Sequential หรือว่าโหมด Shift Up Shift Down มาให้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ หก speed นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัว four เนี่ยการปรับขับเคลื่อนสี่ล้อจะเป็นแบบไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลย ในกรณีที่เราเปลี่ยนจากขับ สอง มาเป็นขับ สี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ โดยความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่างในกรณีเราจะเปลี่ยนจาก โฟ High ไปเป็นตัว โฟ Low ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างและรถจอดนิ่งสนิทอยู่กับที่แบบนี้ สามารถเปลี่ยนเป็นเป็นตัวการใช้งานแบบ โฟ Low ได้เลย ถ้าเกิดอย่างไมค์มันได้ยินเสียงเนี่ยพอเวลาเราใช้พวกนี้ เอาแบบถ้าเกิดเรานั่งตรงนี้นะ แต่ไมค์มันน่าจะไม่ได้ยินมันจะดังตึก ตึก เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเฮ้ยตอนนี้เข้าขับสี่นะนะอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยให้มาเป็นแบบ multi ฝั่งซ้ายมือนี่มัลติมีเดียหมดนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแต่ถ้าเกิดอย่างฝั่งขวามือเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นตัว cruise control นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะควบคุมตัวจอ เอ็ม ไอ ดี หรือการตั้งค่าเนี่ยก็คือสามารถกดจากตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นการปัดด้านซ้าย ส่วนตัวก้านเปิดปิดไฟหน้าก็เป็นการปัดด้านขวาจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีตัวช่วยลังทางหน้าชัน กระจกไฟฟ้า auto start stop นะฮะ traction control อ๋ออันนี้เปิดแอร์ตอนหลังลืมบอกไป traction control ก็มีเหมือนกัน แล้วก็พวกกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าอะไรพวกนี้มาให้ ตอนนี้ไมล์เนี่ย เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตร แล้วก็ในตำแหน่งของฝั่งอันนะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเป็น Dionic โฟ ดับเบิลยู ดี เบาะจะเป็นเหมือน MU-X ตัวปัจจุบัน ตรงที่ว่ามันจะเป็นตัวเบาะหนัง Coolmax อันนี้นะ สำหรับตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี อย่างเดียวนะ แต่ถ้าเกิดขับสองเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็จะมีตัวกล้องบันทึกหน้าให้ในตัว ตรงนี้เราสามารถ reset มันได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก่อนส่งมอบแล้วพวกในแดนก็จะมีการ reset ตัวนี้ให้ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนตัวด้านในรถสวยมากนะ นะครับไร้ตำหนิไร้ที่ติ แล้วก็โคตรแบบโคตรคุ้มเลยเพราะว่ามันเป็นตัวแบบตัวท็อปที่สุดในรุ่นแล้วอ่ะสำหรับตัวเนี้ยใคร จำราคามือหนึ่งได้นะ ตัวนี้น่าจะประมาณล้านกว่าบาท ยังไงก็ต้องเกินประมาณสักล้านสี่ขึ้นไปอ่ะนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในสำหรับตัวภายในของตัว The Onyx สามพัน โฟร์ ดับเบิลยู ดี เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ จบกันไปแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะก็อย่างนี้ได้มีการเน้นย้ำนะครับ อยากปล่อยก่อนช่วงสงกรานต์นี้เป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะหรือว่าโซนต่างจังหวัด ใครที่กำลังเล็งหรือว่ากำลังมองตัวนี้อยู่ว่าจะซื้อดีหรือไม่ วันนี้น่าจะตัดสินใจกันได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเอาไปเลยในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โคตรประหยัดและน่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่ถูกที่สุดในประเทศ กับรถสภาพแบบคัดเกรด A อย่างนี้นะ ถ้าเกิดเครดิตดีตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีเราอาจจะต้องมีการมีการอยากจะดาวน์ตัวนี้เนี่ยดาวน์สักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ หรืออาจจะดาวน์เยอะกว่านี้ก็เป็นไปได้ แล้วแต่คุณลูกค้าจะสะดวกใจในการทำธุรกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้โทรติดต่อพูดคุยกันเข้ามาเพิ่มเติม หลังจากดูคลิปนี้จบได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ